หลังจากที่ก่อนหน้านี้กร่อยใจอดีตแฟนเบลบุษยาออกมาร่ายยาวชี้แจงหลังศาลตัดสินแพ้คดีทำร้ายร่างกายดาราสาวดิวอริสราเผยสำนึกผิดและอยากขอโทษดิวอริสราในส่วนของเรื่องการถูกยึดทรัพย์ตามที่เป็นข่าวนั้นเบื้องต้นยังไม่มีหมายศาลมาถึงบ้านแต่อย่างใด ล่าสุดดิวอริสรางัดหลักฐานหลังคู่กรณีออกมาชี้แจงยันไม่ได้มีเจตนาโพสต์ประจานหรือทำให้ใครอับอายแต่เพื่อความจริงและความบริสุทธิ์ใจว่าสิ่งที่ตนพูดเป็นเรื่องจริง โดยดิวอริสราได้แชร์ภาพข่าวของคู่กรณีพร้อมแจ้งว่าจากกรณีข่าวต่างๆวันนี้ในหัวข้อที่ว่าข่าวลือการยึดทรัพย์ไม่เป็นความจริง ทางทนายความฝ่ายดิวได้มีการแจ้งทนายฝ่ายคู่กรณีไปแล้วตอนที่เจอกันที่ศาลโดยข้อกฎหมายทางคู่กรณีทราบคำบังคับตอนฟังคำพิพากษาวันที่ 2 กุมภาพันธ์ต้องปฏิบัติภายใน 30 วันถ้าไม่ปฏิบัติตามต้องออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์ ซึ่งภายใน 30 วันนั้นทางฝ่ายคู่กรณีไม่มีการชำระใดๆดังนั้นการกำหนดวันนัดวันจ่ายจึงไม่เป็นเรื่องจริง เนื่องจากเลยกำหนดชำระแล้วดิวขออนุญาตโพสต์หลักฐานคำแถลงขอให้ศาลออกหมายบังคับคดีพร้อมเน้นข้อความเกี่ยวกับประเด็นเหล่านี้ในโพสต์ถัดไป ตอนแรกที่ไม่โพสต์เพราะรู้สึกว่าเราไม่อยากมีเจตนาโพสต์ประจานหรือทำให้ใครอับอายแต่เพื่อความจริงและความบริสุทธิ์ใจว่าสิ่งที่เราพูดเป็นเรื่องจริงขออนุญาตโพสต์นะคะ ซึ่งหลังจากนั้นสาวดิวได้มีการโพสต์หลักฐานคำแถลงขอให้ศาลออกหมายบังคับคดีดังกล่าวพร้อมกับบอกว่าอยากให้อ่านให้ละเอียดตามไฮไลท์ในเอกสารนะคะและสุดท้ายดิวไม่มีเจตนาทำแบบนี้เพื่อประจานใครหรืออยากทำให้ใครต้องอับอายแต่เพียงแค่ต้องการพิสูจน์ความจริงจากสิ่งที่ดิวได้โพสต์เมื่อวานนี้และทำเพื่อความบริสุทธิ์ใจของดิวว่าสิ่งที่เราพูดเป็นเรื่องจริงเท่านั้นนะคะ